พื้นที่เขาจะเตรียมตัวอาบน้ำให้เด็กๆกันนะครับผม ใส่ละเนาะอุปกรณ์ที่จะใส่ วันนี้เขาจะ ใส่เป็น เอ่อ ครีมอาบน้ำครับผม ครีมอาบน้ำกับอ่าผงซาหัวครับผม Head and Shoulder พี่น้อง มันห่อนแห้งหลายก็ สงสารน้องครับผมทั้งมัน อ่าทั้งอันนี้ห้องครับผมทั้ง ทั้งทั้งน้องเหม็นแล้วครับผมโดนแล้วครับไม่ได้อาบมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับผม มานี่ อันนี้ลงมาอ่ะมินนี่มาก่อนมินนี่ก่อน มินนี่มาก่อน มินนี่มานี่ก่อน มินนี่ไม่เอาลูกอย่าน้อง อู้อ้วนตึ๊บเลย ตึ๊บ ไม่เอาลูก อย่าร้อง ทีนี้เสียงแน่จักหน่อยครับเพราะว่าน้องเขาไม่ได้ขึ้นครับ เราจะสระผมให้ก่อนครับมันรับแรก ไม่เอาลูก ไม่เอา <laughs> โอ้พี่น้องหนวกหูปะ ห้องคักห้องแนวโอ้ยบ่ได้ขาบ่ได้แกง พ่อบ่ได้แกง อืม เดี๋ยวน้องๆจะมาเล่นด้วยไม่เอา เดี๋ยวน้องๆก็จะมาเล่นด้วย ทำไม มันเหม็นแล้วไง อืม นี่ครับเราจะอาบน้ำทั้งสี่นะครับผม มันห่อนแห้งครับผม แห้งอาบน้ำให้น้องก่อนครับ ที่นี่ก็จะเป็น อ่า สบู่ครับที่นี่เอาสบู่เมื่อกี้ก็สระผมแล้วโอ้ อย่าร้องเดี๋ยวมันเป็นหวาน น้ำจะเข้านะอืม ดูสิ ฟังพ่อฟังพ่อ ฟังพ่อมินนี่ นี่ครับห้องประตูตูเขาแล้วครับผม อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ เอารดน้ำก่อน ไม่เอา ท้องต้นท้องแข็งพี่น้อง โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อืม อืม ไป อืมเย็นบอสเนี่ย ตะกี้มานี่มินนี่อย่าออกไป ไม่ต้องเลย ห้ามลงดิน พ่อเพิ่งอาบน้ำให้เสร็จ ลักกี้มานี่ นี่ก็ตาลักกี้ครับ ลักกี้ไม่เอา พ่อไม่ได้ทำอะไร นี่ ที่การอาบเนาะ อาบบ่บ่ได้อาบเลยนะครับ ก็อาบครับ เดี๋ยวเขาบ่สำบาย ใส่ครีมก่อนครับอันดับแรก อุ้ยอันดับแรกใส่ผงของเขา ไม่เอา มันเหม็นฉี่ตัวเองนะ ดูดิ นี่ ผงสาหัวเรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่ก็จะเป็น ที่นี่ก็จะเป็นครีมอาบน้ำครับ ที่นี่ครีม ครีมอาบน้ำครับ หอมหอม เดี๋ยวน้องจะมาเล่นด้วยตอนเย็นนะ น้องเฟรมก็จะมาเล่นด้วย น้องเฟรมพี่กันดั้ม พี่โมเดลเขาจะมาเล่นด้วยแล้วตัวเองไม่ตัวไม่หอมนะเออ แป๊บเดียวนะพ่ออาบน้ำให้แป๊บเดียวนะนี่เห็นไหม อืม เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย เรียบร้อยอืม นี่ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วอืม อาบสักนี้ครับเดี๋ยวเขาจะสะบัดตัวเองครับผมเดี๋ยวเขาสะบัดตัวให้มันแห้งครับ นี่ นี่อาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เก็บอุปกรณ์ แต่หลังจากนั้นเขาก็จะเอายาแก้ไข้ให้กินครับตอนแรกครับผมผสมน้ำให้เขากินได้เลยครับผมเอาอีพี่เนี่ยเอาไปซ้ำนี่ก่อนครับโอ้แดดร้อนแห้ง